ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีประสบการณ์ความชำนาญสูง แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับครับ บริการแก้ไขดัดแปลงระบบแอร์รถยนต์ ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง เก้า สาม
มาในซอยสิบเก้านะครับซอยสิบเก้าเส้นนี้ นะฮะเข้ามาก็จะเห็นป้ายเลยเห็นป้าย เห็นป้ายป้ายผมอยู่นี่ ช่างฝีมือแอร์รถยนต์นะครับ แล้วมีอะไร แท้เดนโซ่ไว้บริการด้วยนะครับ ต้องการอะไรแท้เดนโซ่เนี่ยมีอะไรแท้ เดนโซ่ไว้ให้บริการลูกค้าครับ เข้ามาในซอยเนี่ย เข้ามาในซอยนี่เข้ามาเห็นเห็นเลยครับ แล้วครับก็อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่นี่มีที่จอดรถสองคนตรงนี้ก็จอดรถสองคัน ตรงนี้จอดรถได้ เป็นสิบคันนะครับว่างๆที่ว่างๆนี่จอดได้เลย สามารถรถจอดได้เลยครับตรงนี้ที่ว่างๆเนี้ย นะครับตัวนี้ก็จอด ได้สองคันนะเอาไว้ซ่อมนะครับ ก็ เอาไว้ซ่อมแล้วก็จัดที่รองรับไว้ให้นะครับ ให้ลูกค้านั่งเวลา รอซ่อมรถ รอซ่อมรถก็รอที่นี่ได้เลย แล้วก็จัดที่รอ ให้นั่งพักนะครับ จัดที่นั่งพักตรงนี้ รถก็ซ่อมตรงนู้นรถก็ซ่อมตรงนู้นก็ซ่อมตรงนี้ นะครับ ก็อย่างกันเลยครับเผื่อคนคนอื่นเขารถมาจอด วันนี้ที่ของเราไม่ให้ใครเข้ามาจอดตรงนี้ พอทำเราไม่กั้นแล้วคนอื่นเขามารถมาจอดครับ เพราะว่าตรงนี้ เป็นที่ของเราครับ เราจอดตรงนี้แหละครับ นี่ก็มาหาผมได้ทุกวันนะครับตรงนี้ รถผมไปจอดตรงนู้นนะครับรถผมไปจอดตรงนู้นอ่าเลื่อนตรงนี้ไปจอดตรงนู้น อ่า ตรงนู้นว่างจอดได้เพราะว่าตอนที่รู้จักกันครับ รู้จักกันเขาบอกว่าจอดได้เลย มันจอดได้ผมไปจอดตรงนู้น นะครับ ผมไปจอดตรงนู้นแบบนี้ก็จะได้เอาไว้ต้อนรับ เอฟ ซี ผู้จะเอารถมาซ่อมแอร์ มาตรวจมาเช็คแอร์นะครับวันนี้ วันนี้มาเราจะจะเคลียร์ออกไม่ให้จอดรถได้นะครับ ตอนนี้ก็ตั้งตั้ง ขวางไว้ก่อน เผื่อคนเอารถเข้ามาจอด เพราะบางคนก็เอารถเข้ามาจอดขวาง เพราะตรงนี้มีตลาดด้วยมีตลาดด้วยเวลาเขามาตลาดเขามาจอดตรงนี้ ไปมาจอดขวางเรานะครับก็ออกไม่ได้ โอเค กลับมาหาผมที่นี่ครับทุกวัน นะครับ จะมาผมวันไหนก็โทรนัดผมเลยโทรนัดได้เลย
เบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง คันนี้ครับมีปัญหาเรื่อง กล่อง control แอร์ไหม้นะครับ กล่อง control แอร์ไหม้ นี่ก็แก้ไขให้เรียบร้อย เปลี่ยนกล่องใหม่นะครับ แก้ไขเรียบร้อยสาเหตุที่กล่องไหม้เพราะว่า ไปแปลงมอเตอร์พัดลมมาครับแปลงมา แปลงมาไม่ดีนะครับทำให้กล่อง control แอร์ไหม้นะครับ นี่เราแก้ไขเปลี่ยนกล่องใหม่แก้ไขระบบไฟให้นะครับ เปลี่ยน resistor ให้ด้วยนะครับ เบนซ์คันนี้นะครับ เปิด ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ มานี่โอ้โหกลิ่นเหม็นไหม้ชิงนะครับ ในห้องโดยสาร ไปแก้มา ไปทำมาจากที่อื่นนะครับมาผมก็แก้ไขให้นะครับเรียบร้อย สำหรับรถเบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง คันนี้ครับ ไปทำที่อื่นมา ทำให้กล่องไหม้นะครับ เบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วก็มา Mazda สอง Skyactiv คันนี้ก็แผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อนรั่วครับ ตอนนี้ เด็กๆกำลังทำความสะอาดหม้อน้ำให้อยู่นะครับ และก็มา Toyota Fortuner คันนี้ครับ Toyota Fortuner คันนี้ ปัญหาคือ คอยล์เย็นตันหมดสภาพ น้ำมัน คอมแอร์ดำนะครับนี่ก็มาเปลี่ยนคอยล์เย็นเปลี่ยนคอมด้วยคันนี้ เบนซ์ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ อี สองสามศูนย์ นะครับคันนี้ คันนี้คอยเย็นรั่วครับคันนี้คันนี้คอยเย็นรั่ว คันนี้แผงคอนเดนเซอร์รั่วครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง แผงคอนเดนเซอร์รั่วนะครับคันนี้ นี่ก็ โตโยต้าติดนี่ก็ ทำชุดใหญ่ครับคันนี้ถือว่าทำชุดใหญ่อันนี้คอยเย็นรั่วครับ Camry เอ ซี สามสิบ คอยเย็นคอยเย็นรั่ว คันนี้ก็เปลี่ยนคอยเย็นเปลี่ยนแผงโตโยต้าวีโก้นะครับ เปลี่ยนคอยเย็นเปลี่ยนแผง โตโยต้าวีโก้เป็นอ่าเป็นราว นิสสันเทน่านี่ก็ เปลี่ยนคอยเย็นถอดถ่ายล้างแผง ล้างระบบเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนเออร์คอยเย็นรั่วครับคันนี้ นิสสันเทน่าคอยเย็นรั่วครับ นะครับก็เป็นไฮไลท์ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะครับ นี่ก็เป็น Isuzu All New D-Max แล้วก็มาต่อด้วย Mazda สอง Skyactiv คอยเย็นรั่วครับต้องรื้อขนาดนี้นะครับ Mazda สอง Skyactiv คอยเย็นรั่ว นี่ก็ถอดเปลี่ยนคอยเย็นไปนะครับ นี่ก็ถอดรื้อก็ประมาณนี้นะครับ Mazda สอง Skyactiv อันนี้ก็ภาพเก่านานแล้วครับเอามาให้ดู ให้ไปดูไฮไลท์ว่าผมเปิดที่นี่มานานแล้ว มี เอฟ ซี ลูกค้ามาใช้บริการตรงนี้ เออมากมาย อ่าเยอะแยะมากมายพอสมควรครับเยอะพอสมควร ช่วงนั้นทำเพราะวันอาทิตย์วันเดียวครับ นี่ก็เลยมาให้ดูครับนี่เป็น Mazda สาม อันนี้ อันนี้เป็นรถนี่ก็มาแก้ไข ระบบแอร์ครับ เป็นไฮไลท์นี่ก็เป็นซูบารุ มาแก้ไขระบบ เปลี่ยนแผงคันนี้เปลี่ยนแผงครับซูบารุคันนี้เปลี่ยนแผง นี่ก็เป็นไฮไลท์ไม่ให้ดูครับเป็นไฮไลท์อาจจะ รายละเอียดอาจจะไม่มีมากมายคันนี้เปลี่ยนแผง ซูบารุ เอ็กซ์ วี มาด้าเอ่อโตโยต้าอัลติสสองพันสิบสองครับตัวนี้ก็ คอยเย็นรั่วเราก็มา ซี เอ็กซ์ ไฟ ซี เอ็กซ์ ไฟ ซี เอ็กซ์ ไฟ นี้ก็ คอยเย็นรั่วครับเปลี่ยนคอยเย็น เปลี่ยนคอยเย็นล้างแผงเปลี่ยนเออร์เปลี่ยนวาล์ว ครับ เปลี่ยนคอยเย็น ล้างแผงเปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนวาล์วครับ เพราะรถต้องดูแลครับต้องดูแลมันนะเพราะรถอายุมันเยอะ รถหลายปีแล้วครับตัวนี้ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟ ครับ คอยเย็นรั่ว โตโยต้า Fortuner ครับ ก็ มีปัญหาเรื่องคอยเย็นเหมือนกันครับเปลี่ยนคอยเย็น เปลี่ยนคอยเย็นหน้าหลังครับคันนี้ โตโยต้า Fortuner เมื่อก่อนก็ทำเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ นี่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ล้างแผงเปลี่ยนไดเออร์ให้นะครับล้างแผงให้ใหม่ ล้างแผงครับตัวแผงไม่ได้เปลี่ยนนี่ล้างล้างแผง ถอดล้างแผง อืม ฐานมงคอมให้ใหม่ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์นี่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับก็เป็นไฮไลท์ บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ ตัวนี้ก็ มีปัญหาเรื่อง control valve แอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้างก็เปลี่ยน control valve ล้างแผงเปลี่ยน dryer ครับตัวนี้ ก็ในคลิปผมก็มีทำลงไว้อยู่ครับในคลิป อันนี้ก็เป็นไฮไลท์เอามาให้ดูกันแค่นั้นเองครับ ในคลิปเต็มก็มีทำให้อยู่ครับทำให้ดูกันนี้ ภายในของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ ครับ ถือเป็นรถหรูอีกคันหนึ่งราคาแพงนะครับ เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับแก้ไขเรียบร้อย พร้อมส่งงาน Toyota Vigo ไม่ Vigo Toyota Fortuner ครับ Toyota Fortuner อันนี้ก็ เปลี่ยนอะไหล่แท้ทั้งคันครับนี่เปลี่ยนอะไหล่แท้เดนโซ่ทั้งคันครับ เปลี่ยนคอยล์เย็นหน้าหลังเปลี่ยนวาล์วหน้าหลังนะครับ เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ระบายความร้อนนะครับเปลี่ยน อ่าเดนโซ่แท้ทั้งคันครับตัวนี้ คันนี้ครับ นี่ก็ ถอดตู้ไปแล้วถอดคอยล์เย็นไปแล้วครับ รออะไรเพราะนั้น รออะไรมาใส่ครับเปลี่ยนคอยล์เย็นหน้าหลังครับ โตโยต้าวีโก้แชมป์นี่ก็คอยล์เย็นรั่วครับ คอยล์เย็นรั่วก็เปลี่ยนคอยล์เย็นเปลี่ยนวาล์วล้างแผงเปลี่ยน dryer คันนี้ครับ ราคามิตรภาพครับมาที่นี่ นี่ก็เอาภาพเก่าๆมาให้ดูกับภาพ เอฟ ซี ที่เข้ามาใช้บริการนะครับ กับผมที่นี่นะครับ ที่ตรงนี้นะครับก็บอกว่าผมเปิดมานานแล้วครับ แต่เมื่อก่อนทำได้เฉพาะวันอาทิตย์ นี่ก็เป็น เป็น อี สองสี่ศูนย์ ดับเบิลยู หนึ่ง เออ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ คันนี้ก็แอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้างครับไปทำมาหลายที่แล้วก็ไม่หาย ไม่จบครับทำมาหลายที่จนลูกค้าเหนื่อยว่าโอ้ผมไปทำมาหลายที่แล้วไม่จบทุกที มาหาอาจารย์จบครับมาหาอาจารย์จบ โอ้ขอบคุณมากอาจารย์รถผมไม่เคยเย็นมาอย่างนี้มาก่อนเลยทำเสร็จแอร์เย็นปกติเหมือนเดิม ไปไหนมาไหนได้สะดวกครับคันนี้ จริงๆแล้วลูกค้า จะเอารถมาซ่อมผมนี่เยอะมากครับ แต่บางคันก็ไม่ได้ถ่ายเพราะรีบรีบก็ไม่ได้ถ่ายครับ อย่าง Ford Focus Nissan Navara อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ถ่ายเก็บ ภาพไว้ จริงๆแล้วจะมีลูกค้ามาใช้บริการผมนี่เยอะครับ หลากหลาย ชนิด ทั้งรถญี่ปุ่นรถยุโรปนะครับ มาใช้บริการผมนี่เยอะมากครับ แต่ช่วงนั้นผมทำ เฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนะครับ มาทุกวันนี้ สามารถมาหาผมได้ทุกวันนะครับ ที่นี่มาหาผมทุกวัน ได้เลยครับ ก่อนมาให้นัดผมก่อนนะครับ ผมจะได้จัดคิวรอ จัดคิวให้ ท่านใดนัดก่อนก็ได้คิวซ่อมก่อนนะครับ ตามคิว ท่านใดนัดทีหลังก็ ต้องได้คิว ซ่อมทีหลังนะครับ มาหาผมต้องนัดคิวนะครับ เพราะผมจะจัดคิวให้ ถูกต้องนะครับ